กลับมาคุยกันต่อนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ก่อนที่จะมาคุยกันเรื่องของปรับครม.อาจารย์มีเรื่องงานบุญมาฝาก
ชว นไปทำบุญ
ค่ะ
นะครับวันที่ 5 ที่ 6 นี้นะครับศุกร์เสาร์ที่จะถึงนี้แล้วนะก็ได้ประกาศมานานแล้วฉลองสมโภชพระบรมสารีริกธาตุคือองค์พระเนี่ยเกือบค่อนข้างเสร็จนะฮะตอนนี้ก็เหลือแต่ติดโมเสสนะฮะคือไม่ทาสีองค์จะติดโมเสสถาวรเลยเพราะฉะนั้นคุณสนธิจะไปร่วมงานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่บนพระเกศโมลีข้างบนเนี่ยนะครับปลายยอดเนี่ย วันที่ 5 เริ่มงานแล้วก็จะบรรจุพระตอนกลางคืนวันที่ 5 นะฮะในบัวตูมใหญ่มากจะมีคนเอาพระเครื่องไปแล้วก็ตอนเช้าวันที่ 6 ก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ตรงยอดปลายนะครับแล้วก็ คุณสนธิไปร่วมนะฮะแล้วก็มีหลายคนนะญาติโยมที่ไปร่วมบริจาคนะก็ขอเชิญนะครับไปร่วมบุญกันวัดป่าภูแปกอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยหรือใครจะ ทำบุญด้วยก็ได้นะครับเลขบัญชี ธนาคารไทยพาณิชย์ 5282563230 นะครับ ก็บริจาคไปได้ถ้าใครไม่ได้ไปนะครับอนุโมทนาสาธุครับ
ค่ะ ค่ะค่ะก็
ครับ
อ่า
ต่างคนต่างไปไปเจอที่นั่นใช่ไหมคะไปเจอกันได้ที่นั่นนะคะ
ไปเจอกันที่นั่นครับ ไปได้กราบนมัสการหลวงปู่เฉลิม
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะเอาละค่ะส่วน การเมืองค่ะพรุ่งนี้จะมีการอภิปรายของพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้วนะคะเป็นอาการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติแล้วก็ตอนนี้กำลังทะเลาะกันเรื่องเวลาอยู่เพราะว่าเมื่อวานนี้วิปรัฐบาลทางคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณก็ออกมาบอกว่าจะต้องมีการปรับเวลาคือเดิมเนี่ยฝ่ายค้านเขาขออภิปรายไว้22 ชั่วโมงใช่ไหมคะปรากฏว่าทางฝั่งวิปรัฐบาลเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โห
น้อยไปจะมาขอเวลา
ให้เวลาในการตอบเนี่ยน้อยไปนี่พอให้เวลาในการหมายถึงฝั่งรัฐบาลในการตอบเนี่ยน้อยไปพอให้เวลาน้อยเนี่ยชี้แจงไม่ทันก็หาว่ารัฐบาลไม่ยอมชี้แจงอีกเอางี้ละกันปรับเวลาละกันรัฐบาลเนี่ยขอ10ฝ่ายค้านเหลือ18เขาว่าอย่างนั้น
ฝ่ายค้านเขาก็มาบอกว่า
คือมีเวลาแก้ตัวมีเวลาแก้ตัวน้อย
ประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวถ้าไม่พูดก็หาว่า
ไม่เวลาเนี่ยเขาตกลงกันเองในวิปแล้วก็ฝ่ายค้านเขาก็ไม่ว่ารัฐบาลจะเอาตรงไหนครับเป็นคนเสนอเองแล้วเสร็จแล้วอยู่ๆจะมาขอ
ค่ะค่ะ ก็มาปรับมาขอคืนมาขอคืน
บอกว่าเพื่อให้เวลาทางนู้นจะได้น้อยลงเขาก็เลยบอกว่าก็เพิ่มเวลาไปสิไม่เห็นเป็นไรนี่
อา ใช่ฝ่ายค้านเขาบอกว่าจะเลิกดึกหน่อยก็ได้เขาพร้อมนอนดึกพร้อมเลิกดึกงั้นเขา
ก็เพิ่มไปสิ
เออ
ขอเวลาเดิมนั่นแหละ22 ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ก็มาเล่นมุกกันไก่แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้
<laughs> คือปกรณ์วุฒิ
ไม่คราวที่แล้วเขาสุดซอยตีสามตีสี่ไม่ใช่คราวที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
ใช
เขาฝั่งนู้น่จำได้ไหม
ใช่ใช่
สุดซอยอะเหรอสุดซอยตอนสุดซอย
นะ สุดซอยกัน ตอนตีสองสามตีสามตีสี่
ใช่ใช่ใช่คือถ้าถึงเวลาจำเป็นเนี่ยจะเลิกดึกเขาก็ยอมอะไรอย่างนี้ไง
อืม ใช่ใช่ให้สุดซอยไง
เออฝ่าย ใช่ใช่ทีนี้ฝ่ายค้าน
แต่นี่มันที่มันที่มันซอยไม่สุดไงซอยไม่สุดก็เลยโดนซะก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ซอยไม่สุดเลยหยุดไว้ก่อนนะ
แหมพูดดีๆนะเนี่ย ฝ่ายค้านเขาก็บอกว่า ทางปกรณ์วุฒิเนี่ย ทางก้าวไกลเขาก็บอกว่าเนี่ยมันคือความพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบนะความพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบของพรรคร่วมรัฐบาลของฝั่งรัฐบาลหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะก็ ทะเลาะกันไม่เสร็จสิ้นนะคะทีนี้ ก่อนที่จะมีการอภิปรายในวันพรุ่งนี้เนี่ยมันก็ด้านมีข่าวเรื่องการปรับครม.ออกมา
ข่าวรั่ว ข่าวลือหรืออย่างหนาหู
คือ เขาบอกว่าการปรับครม.ของรัฐบาลเศรษฐาครั้งที่1เนี่ยค่ะน่าอาจจะเกิดขึ้นหลังการพิจารณาพรบงบประมาณปี 68 คือตอนแรกบอกว่าให้งบ 67 ผ่านก่อนนี่เขาบอกเลื่อนออกไปอีกแล้วเลื่อนออกไปคือหลังงบ 68 ก็น่าจะช่วง 5-6 มิถุนายนคือหลังจากเขาเรียกว่าอะไรนะทำงบเสร็จอะไม่ต้องรอผ่านสภาหลังทำงบเสร็จเนี่ยช่วงเดือนมิถุนายนใช่ไหมคะแล้วก็จะมีชื่อว่าอาจจะมีการปรับอย่างเศรษฐาเนี่ยค่ะจะออกเขาเรียกว่าอะไรนะจะสละเก้าอี้
ถูกไล่ถูกปลดออกถูกไล่ออก
<laughs> สละเก้าอี้คลังแต่จะไปควบกลาโหม
โอ้โห
เขาจะไปควบกลาโหมเพราะตอนนี้เนี่ย
อะไรจะขนาดนั้น บิ๊กทินไม่ยอมหรอก
บิ๊กทินเหมือนกับทำงา
กอดแน่นเลย
นไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็จะให้บิ๊กทินเนี่ยกลับมาทำงานในสภาเพราะในสภาเนี่ยทางเพื่อไทยมันขาดหัวหอกก็ให้บิ๊กทินกลับมาทำงานที่สภาและเศรษฐาไปควบกลาโหมอะไรเงี้ยแต่ที่เด็ดไปกว่านั้นคือมันมีข่าวว่าจะดึงประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลค่ะคุณโสพล
อันนี้ไม่ใช่ข่าวลืมเป็นมานานแล้ว
<laughs>
ไม่ได้ลือหรอก
โดยเขาจะตัดโควต้าจากพรรคร่วมรัฐบาลมา2เก้าอี้คือดึงมาจากภูมิใจไทย1เก้าอี้แล้วก็อาจจะดึงมาจากทางเพื่อไทยเองอะไรอย่างเงี้ย1เก้าอี้
เขาก็มีเก้าอี้ว่างอยู่2เก้าอี้อยู่แล้ว
ค่ะแล้วก็ คนที่จะได้เข้ามาเสียบเนี่ยคือเดชอิศขาวทองกับชัยชนะเดชเดโชของประชาธิปัตย์2คนนะคะแต่ประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ได้มาทั้งหมด25นะจะมาแค่21ค่ะโดย4 เสียง 4เสียงที่ไม่มาคือคุณชวนคุณบัญญัติคุณจุรินทร์แล้วก็สรรเพชรบุญญามณีสสสงขลาที่แสดงจุดยืนว่าไม่สนับสนุนการเข้าร่วมรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็จะมาแค่21เพราะฉะนั้นก็จะดันให้เสียงของรัฐบาลเนี่ยพุ่งไปอยู่ที่336เสียง
ขาดไป 4 แน่นปึก
อันนี้ข่าวนี้
เห็นไหม ไงล่ะประชาธิปัตย์ไงล่ะนะ
มันเป็นไปได้ไหมคะพี่โสมันจะออกมายังไงคะ
คือประชาธิปัตย์เนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มอยู่แล้วหนึ่งคือกลุ่มรอเสียบ กับกลุ่มนายหัวชุดเก่าใช่ไหม
ค่ะ
นายหัวชุดเก่าเนี่ยส่วนนายหัวชุดเก่านี่เป็นรัฐมนตรีมาเยอะแล้วนายหัวชุดเก่าคุณชวนนี่เป็นนายกสองรอบประธานสองรอบแล้วจุรินทร์ก็เป็นกระทรวงหลายกระทรวงแล้วจำไม่ได้ว่ากระทรวงอะไรบ้างนะเยอะแยะ
หมดแล้ว ใช่
ล่าสุดก็น้ำแข็งไปขายที่ไอซ์แลนด์ในกระทรวงเนี่ยที่
พาณิชย์
ส่วน สรรเพชรนี่ยังไม่เคยเป็นมั้งยังไม่เคยเป็นแต่ว่าเขาก็ ยังคิดว่าอยู่อย่างนี้ดีกว่านะเป็นหัวหมาเรียกเป็นหางราชสีห์ขี้เรือนอะไรพวกเนี้ยนะ
อา อา <chuckles>
ก็เลยไป คือไม่ยอมไปเสวนาในดงโจรเอางี้ดีกว่านะก็เลยปล่อยพวกนี้ไปทีนี้มันมีตำแหน่งที่ว่างอยู่คือตำแหน่งของถุงกับของไผ่ลิกใช่ไหมถุงเนี่ยเห็นได้ข่าวว่าถุงที่เข้ามา
อืม ค่ะ
รอบนี้นะไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ว่าเอ๊ะคนที่เคยติดคุกติดตารางมาแล้วเป็นท่านเป็นรัฐมนตรีได้เหรอผมก็งงอยู่นะ
คือรายชื่อโฉมหน้ารัฐมนตรีใหม่ใหม่รอบนี้เนี่ยก็จะมีคุณพิชิตชื่นบานมีคุณชูศักดิ์สิรินิน
มีถุงมีถุง อ่า
อืม
อ่าใช่
<chuckles> ไม่ถูกไม่ถูกพิชิตชื่นบานชูศักดิ์สิรินินแล้วก็อาไผ่ลิกที่บอกตรวจคุณสมบัติอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็เขาว่า
ตรวจมานานแล้ว
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยรวมไทยสร้างชาติของคุณพีรพันธ์เนี่ยค่ะเขาจะเหมือนกับ หมดเขาเรียกว่าอะไรนะหมดโควต้าก็จะเอาคุณอนุชาออกเอาคุณกฤษดาจีนาวิจารณะออกนะคะเพื่อสลับให้สุชาติชมกลิ่น
สลับ
ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีค่ะแล้วก็มีสสกลุ่มสุราษฎร์ธานีเข้ามาแบบกดบัตรคิวอะกดบัตรคิวรอไว้แล้วอะอันนี้หมดเวลาแล้วก็ออกอนุชาออกอะไรอย่างเงี้ยเอาสุชาติชมกลิ่นมาเอาโควต้าสสสุราษฎร์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้คิดว่าจะทำงานเพื่อประเทศชาติหรอกเขาคิดว่าเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยเป็นสมบัติผลัดกันชม และเรื่องทั้งหมดเนี่ย
เอามันก็เป็นอย่างนั้นเปล่าคะ <chuckles>
ก็ไม่ใช่เรื่องที่คุณเศรษฐาคิดเอาเองเป็นเรื่องธรรมเนียมปฏิบัติของพรรคนี้เขาอยู่ นะตั้งแต่ไทยรักไทยอะไรเนี่ยเขานั่นอยู่แล้วมาทำอย่างนี้เพราะว่าถึงเวลาเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนเก้าอี้กันสลับเก้าอี้ประมาณ
อืม อืม
6-7 เดือนเนี่ยก็ต้องปรับทีนึงเพราะว่าโควต้ามันหมดแล้วถือไอ้ตังที่หยอดกระปุกก็หยอดเหรียญน่ะนะมันกินติ๊ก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 ไปเรื่อยเลยพอคุณอยู่เท่านี้อยู่ที่ว่าคุณหยอดเยอะหยอดน้อยไงเก้าอี้รัฐมนตรีเขาต้องหยอดเหรียญเนี่ยนะไม่งั้นนั่งได้ไม่นานหรอก
ค่ะ เออมีอย่างงั้นด้วยนะ
จริงๆแล้ววันนี้คุณเศรษฐาคิดเองไม่เป็นหรอกเรื่องพวกนี้
มีเวลา
นะก็นายกตัวจริงนั่นแหละที่เขาเรียกท่านนายกท่านนายกนักข่าวก็เรียกท่านนายกนะไปนู่นไปนี่ตามสัมภาษณ์
อ่า
นั่นแหละ
อ่าใช่
คนนั้นแหละตัวจริง
มันมีนายกกับท่านนายกไง
ใช่
ที่นายกต้องฟังท่านนายก
<chuckles> อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะ
อ่าแต่ว่ามันมีนายกอีกคนหนึ่ง นายกนอกประเทศอันนี้คนหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
นั่นก็เป็นผู้ที่อยู่เหนือนายกนะ คือท่านนายกเนี่ยไม่ค่อยยุ่งอะไรมากมายปล่อยให้นายกนอกประเทศเนี่ยดูแลนะท่านดูแลนายกในประเทศแทน ส่วนว่าที่นายกหญิงก็ตะลอนตะลอน พาเวอร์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 วันนั้นก็เวอร์เวอร์เวอร์ไปอะไรเวอร์วันนี้เวอร์ไปวันนั้นเวอร์เวอร์มาอะไรนะเวอร์ขึ้นเวอร์ลงตามสภาพไง
อืมอืม
เพราะว่าตอนนี้กำลังฝึกงานอยู่เป็นมะม่วงจำบ่มแก๊สอยู่ตอนนี้ นี่แกนข้างในมันไม่แก่มันก็โอกาสจะเน่าในก็มีสดมีมากกว่า
โหถึงขั้นแบบเน่าได้เลยเหรอคะ น่าจะถึงขั้นมีความเสี่ยง
แกนมะม่วงเนี่ยมะม่วง ถ้าขนยังไม่ขึ้นเนี่ยนะแกนมะม่วงขนยังไม่ขึ้นเนี่ยเอามาบ่มให้มันสุกไม่ได้มันเน่าใน
อ๋อ อ๋อ
ต้องให้แกนมันมีขนขึ้นซะก่อนแกนข้างในมีขนขึ้นมาแกนมะม่วงเนี่ยนะ
เม็ดมันต้อง
ค่
เหมือนมะม่วงสุกที่
แก่
ะๆๆๆ
เรา
อ๋อ
ต้องแก่ทีนี้มะม่วงหนุ่มเนี่ยแกนขาวแกนข้างในยังขาวจั๊วอยู่เลยเนี่ยขนยังไม่ขึ้นเลยนะเอาบ่มแก๊สมันก็เน่าในสิ
โอ้กลายเป็นก็ทำใช้การอะไรไม่ได้เลยต้องทิ้ง เน่าเฟะไป
มันเน่าในมันเน่า
อะไรอย่างนั้น
ก็เลยเขาก็เลยยังไม่กล้าเอาขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยู่กันไปก่อนแต่เพื่อความมั่นคงไงก็คือเอาประชาธิปัตย์มาเพื่อให้แน่นขึ้นแล้วก็เป็นการ
เน่าใน ใช่
อะไรนะขู่พรรคอื่นๆด้วยนะฮะฉันมีสำรองนะเผลอๆอีกหน่อยไม่แน่นะเขาก็เอาก้าวไกลเข้าอีกด้วย
<chuckles> อ้าวแล้วใครแล้วเวลาฝ่ายค้านจะอภิปรายนี่มันจะแบ่งกันยังไงอะคะเอาแค่ประชาธิปัตย์เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ย
ก็เหลือ 4 คนไง ก็เหลือ4คนนะ
สี่
ใช่
ฝ่ายค้านมี 4คน
คนเนี้ย
ใช่
อ่ะ
แล้วจะอภิปราย
แล้วก็พรรคหญิงหน่อยอ่ะคุณหญิงสุดารัตน์อีกแค่นั้นแหละ
เออๆๆๆนึกถึงแบบเดี๋ยวคุณชวนจะลุกขึ้นอภิปรายเดชอิศขาวทองอะไรอย่างงี้นะจะยังไงมันงงอยู่นะ
ประเทศ
เออ
มี
นี้ก็อย่างนี้แหละ
ดำรงพิเดชด้วย
เขาไม่ได้ทำเพื่อชาติเลยหรอก
ดำรงพิเดชด้วยป่ะ
ค่ะ
ดำรงพิเดชได้ไหมดำรงพิเดชอยู่ด้วยป่ะ
ดำรงพิเดชตอนนี้
ไม่มีไม่มีไม่มี
ดำรงพิเดชอยู่พรรคไหน
เที่ยวนี้ไม่ได้อยู่เที่ยวนี้ไม่ได้
ค่ะ
เที่ยวนี้ไม่ได้มา
ฮะ
เที่ยวนี้ไม่ได้เข้าสภาสิ
ไม่ได้เข้าสภา
อ๋อไม่ได้เข้าสภาเหรออ๋อ
เที่ยวนี้ไม่ได้เข้าสภาอืมๆๆ
อ๋อ
ก็เมื่อเช้านักข่าวเจอคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะที่พูดถึงเรื่องของการปรับครม.แล้วก็จะดึงประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมเนี่ยจริงหรือไม่ภูมิธรรมบอกว่าเรื่องนี้ต้องถามนายกรัฐมนตรีเพราะไม่มีใครทราบซึ่งเป็นบทบาทและอำนาจของนายกจะปรับหรือไม่ปรับตามสถานการณ์และตนก็ไม่เคยได้ยินจากท่านนายกเลยจากที่คุยล่าสุดเมื่อวานนี้เองนะก็ไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้
คุณเขาไม่ได้ ฟังจากนายกแล้วเขาไปฟังท่านนายกโน่น
<chuckles> งั้นคุณภูมิธรรมไม่ได้โกหกว่านายกไม่ได้พูดใช่ไหมภูมิธรรมไม่
ถูกต้อง
ใช่ใช่
โกหก
และเขาเนี่ยเป็นคนรู้ดีที่สุดแหละ
เออนักข่าวถามว่าจำนวน314เสียงของรัฐบาลเนี่ยยังไม่พอเหรอคะมันถึงต้องมีกระแสข่าวว่าจะดึงประชาธิปัตย์เข้าร่วมคุณภูมิธรรมตอบว่าทำไมเสียงจะไม่พอมันก็ทำหน้าที่ของมันอยู่แล้วส่วนจะปรับครม.หรือไม่คนละเรื่องกันและก็ยังไม่รู้ว่าจะปรับหรือไม่อย่าเพิ่งไปคิดไกลยังไม่มีการพูดคุยกันเพราะยังเป็นเรื่องโคมลอยนี่
คือ คำตอบที่แท้จริงก็บอกแค่นี้ก็พอกินบ้านกินเมืองได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงไม่เอามาอีกเพิ่มทำไมล่ะ
โคมลอย <laughs> เอาเข้ามา
มาแย่งทำไม
เอาเข้ามาเดี๋ยวมันต้องมาแย่งมาหารกันอีกอะไรอย่างงี้เนาะต้องมาเกลี่ยกันใหม่
แค่นี้ก็กินบ้านกินเมืองสบายสบายสบายอยู่แล้วไม่ต้องมาแย่งกันมากอีกเดี๋ยวสัดส่วนน้อยลงไปอีกใช่ไหม
เออ เออๆๆ
ไอ้ตัวเก่าที่ยังไม่ได้กินเต็มที่เลยก็จะเอาออกไปก่อนเพราะเหลือกินบ้างไปแล้วโอเคเอาออกไปนะ จะเอาตัวใหม่เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ร้องให้แหกกระเชยอยู่เนี่ยขอกินบ้างขอกินบ้างนะ ทำดีมาเยอะแล้วทำเพื่อนายมาเยอะแล้วเนี่ยคือบรรดาขี้ข้ากลุ่มใหม่ต้องไปเข้ามาเมื่อไหร่
ค่ะ
ตอบแทนตำแหน่งตอบแทนบุญคุณเนี่ย
ค่ะ
ส่วนจอมพลสุทินนี่จะอยู่รอดหรือไม่รอดก็แล้วแต่นะ คือจะเอาไปเป็นคุมจะเป็นอะไรนะ คุมเป็นหัวหอกคุมเหรอคุมพวกหอกหักอีกทีเหรอมันจะได้เรื่องได้ราวอะไรล่ะ
คือเอาไปทำงานในสภาคือแหล่งข่าวเขาว่าอย่างงั้นไงไปทำงานในสภา
ก็นั่นแหละ เป็นหัวหอกคุมหัวหอกหักอีกทีหนึ่ง
<chuckles>
แกเอาเคล็ดขึ้นไปขี่ปืนใหญ่มาแล้วอย่าไปทำเป็นเล่นอย่างแกนะ
เออ
เดี๋ยวโดนยิงนะจะบอกให้
เออ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้
เออ
ถามว่า
ทหารรักเนี่ยนะโดยเฉพาะทหารเรือเนี่ยดูแลกันอย่างดีเพราะว่ามันยังมีปัญหาทหารตัดสินใจเองไม่ได้หรอกเรื่องเรือดำน้ำกับเรือผิวน้ำเนี่ยจะเอายังไง
เออ
ตอนไปขี่ปืนใหญ่นั่นน่ะเหล็กร้อนไหมถามสิ เหล็กกลางแดดร้อนหรือเปล่า มีอะไรสุก <laughs> มีอะไรสุก
มันก็คงพอ
สั่งโอวัลตินมากินได้ไหม
สุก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 ดิบดิบ
เออเออสุกๆดิบๆนะเออเออ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาเป็นปี่เป็นขลุ่ยทหารก็ชอบตอนเนี้ยใช่ไหมออกรับแทน
ใช่ว่า
คุยกันรู้เรื่องเขาเรียกคุยกันรู้เรื่อง
คุยกันรู้เรื่อง
ไม่ใช่ ดูง่ายดูแลง่ายปกครองง่ายไง
ใช่ใช่
<laughs> ไม่เรื่องเยอะปกครองง่ายไม่เรื่องเยอะใช่ไหม
ทหารบอกว่านอนสอนง่าย
บอกว่า
อยู่ในระเบียบวินัย
ซ้ายหันขวาหันก็ทำตามหมดเลยนี่เดี๋ยวซ้ายหันขวาหันเป็นหมดแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว
พอเจอทหารแกก็ตะเบ้ทุกคนเลยเดี๋ยวนี้แกตะเบ้เก่งแล้ว
<laughs> ใช่
ไปเจอพลทหารนี่ยังตะเบ้เลยอ่ะ
ก็ ก็
ใช่ใช่
เนี่ยหนึ่งในที่ก้าวไกลเขาโหมโรงอภิปรายเนี่ยเขาก็บอกว่าจนปัจจุบันเนี้ยก็ยังต้องเกณฑ์ทหารอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเขาแบบไม่ได้ดั่งใจไงเพราะ
เออใช่
เอาเขาออกมาแทนด้วยออกมาแทนกองทัพด้วย
ว่าจอมพลสุทินน่ะ ใช่จอมพลสุทินเขา
บอกมันต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนเกณฑ์ก็เกณฑ์ไปที่สมัครมาก็มีโอ้ยกองทัพไม่ต้องมีโฆษกเลยรัฐมนตรีแถลงเองโต้กับก้าวไกลคิดดู
เออ ใช่ นี่ อย่าไป อย่ามาถามผมตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปเล่นกอล์ฟกับท่านแม่ทัพแล้วเนี่ยนะ อย่าไปถามมากเนี่ย
ใช่ๆเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย
เดี๋ยวไปเล่นกอล์ฟกับท่านแม่ทัพแล้วนัดมีคิวออกรอบอยู่
เออเออ
นะ
<chuckles> เออเห็นไหมถ้าต้องปรับ
เขาจะคุยเรื่องเรือฟริเกตด้วยนะ
ใช่ๆ
เขาร้องเพลงกล่อมให้แม่ทัพฟังก็หัวเราะกันกากแล้ว
ดุริยางค์ทหารบกอะเหรอ <laughs> หรือทหารเรือดีเออเออค่ะก็ส่วนประเด็นในการอภิปรายเนี่ยนะคะที่
หาเรือก็ได้เขา
ทางนักข่าวเขาไปถามทางเพื่อไทยว่าต้องกังวลกันมากเลยก็คือประเด็นของคุณทักษิณแต่ซึ่งเราเนี่ยกองเชียร์เนี่ยนะคะ ก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าทักษิณเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะก้าวไกลอ่ะจะแบบจะแตะทักษิณมากเท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ดุเดือดเท่าสวสมัยตอนสวอภิปรายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วด้วยซ้ำ
ไม่ได้หรอกเพราะเขาบอกแล้วถ้าเอ่ยชื่อเมื่อไหร่จะประท้วงขู่ไว้แล้วด้วย
ใช่ๆๆคือ
มีข้อตกลงด้วยนะ
แต่ละคนเนี่ย
ว่าห้ามเอ่ยชื่อคนนอก
ใช่
อย่ามาเอ่ยนะชื่อโสพลชัยพันธ์เนี่ยเดี๋ยวผมประท้วงแน่นอน
ก็ จะมีใครเอ่ยไหมอะ <chuckles> จะมีใครเอ่ยไหม
เขาเอ่ยได้บอกว่าตามที่โสพลพูดว่าเงี้ยได้
คุณ อ๋ออ้างอิงในฐานะของอะไรนะ
นายคนนั้นนะที่อยู่ชั้น 14
สื่อมวลช นใช่ไหมคะสื่อมวลชน
เป็น ใช่ตอนนี้โสพลพูดว่าเขาไม่เชื่อว่าชั้น14มีผู้ป่วยจริงนะเขาไม่เชื่อว่าป่วยจริงเขาเชื่อว่าเฝือกเทียมนะเขาไม่เชื่อว่าเฝือกที่ใส่แขนเนี่ยเฝือกเทียมใช่ไหม
ค่ะค่ะ อืมอืม
ไม่มีป่วยจริงเพราะว่าตัวจริงก็ไม่อยู่ที่นั่นตัวจริงมันอยู่ที่บ้านโน่น
อืม
แล้วโกหกว่าจะมาเลี้ยงหลานก็ไม่เห็นภาพที่เลี้ยงหลานสักครั้งหนึ่งมีแต่พานไปแต่ที่อื่นตลอดเวลา
อืม ค่ะ
โสพลเขาพูดว่าอย่างนี้นี่นะก็อ้างได้อ้างได้อยู่แล้ว
อ่านอย่างนี้ได้อ้างอิงได้เอออ้างอิงได้
ใช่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 
ค่ะเมื่อ
เขาจะได้เอา
แต่
เช้า
ไปใช้อ้าง
ถ้า
ค่ะ
อนุญาตใช่ไหมถ้าเอ่ยโสพลแบบนี้
ได้ไม่เป็นไรได้เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ อนุญาตแล้ว
ไม่เป็นไร
เมื่อเช้านะคะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมให้สัมภาษณ์ก่อนประชุมครม.ค่ะถึงกรณีที่ฝ่ายค้านเตรียมอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมซึ่งมันต้องโยงไปถึงนายทักษิณเนี่ยนะคะจะเตรียมรับมืออย่างไรคุณทวีบอกว่าไม่มีความหนักใจ การอภิปรายของสส
นี่
เป็นกระทู้ใหญ่ที่เป็นประโยชน์กับรัฐบาลเพราะไม่มีการลงมติอืม
ไง คืออย่างนี้ นี่ผมคำตอบผมจะบอกให้ทวีสอดส่องเนี่ยนะ
ค่ะ
คำตอบที่ง่ายที่สุดเวลาเขาจะประท้วง
มา
อภิปรายเรื่องกระบวนการยุติธรรมแล้วบอก คุณจะไปอภิปรายทำไมมันไม่มีอยู่แล้วคุณจะอภิปรายเรื่องสิ่งที่ไม่มีได้ยังไงฮะบอกสิ
จบข่าวไม่ต้องชี้แจงเยอะ ไม่ต้องชี้แจงถึงสิ่งที่ไม่มีเออง่ายดีนะ
ใช่
ใช่
ใช่สิไม่พูดทำไมมันไม่มีอยู่แล้ว
เพราะมันไม่มีก็ไม่ต้องพูดเยอะ อื
คุณจะพูดทำไมมันไม่มีอยู่แล้วไงคุณก็รู้ผมก็รู้คุณจะพูดหาหอกอะไรบอกสิ
มๆๆๆๆ ค่ะ ค่ะค่ะ
จบ
ก็เหมือนที่ลาวบอกว่าเรื่องเราไปลาวบอกทำไมลาวมีกองทัพเรือลาวสวนบอกทำไมประเทศไทยมีกระทรวงยุติธรรมอ่ะอย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs> เออไอ้เราก็ตอบไม่ถูกเลยนะถ้าเขาสวนอย่างนั้นอะนะเออๆๆ
ใช่ไหม
หาไม่เจอตรงไหนนะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ฝ่ายค้านเขาจะเตรียมอภิปรายหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็คือเรื่องของวงการตำรวจนะคะเพราะว่าสิทธา ทนายตั้มเนี่ยเห็นว่ามีคิวจะไปพบกับทางชัยธวัฒน์ตุลาธนด้วยคือเหมือนกับจะเอาข้อมูลเนี่ย
เรื่องไปให้
เรื่องส่วยเรื่องบัญชีม้าเรื่องเว็บพนันอะไรอย่างเงี้ยไปให้กับชัยธวัฒน์ตอนแรกเนี่ยนัดหมายกันเมื่อวานด้วยนะแต่ว่าเหมือนกับชัยธวัฒน์เนี่ยติดราชการก็เลยเดี๋ยวต้องนัดกันใหม่จะเอาข้อมูลไปให้ทางฝ่ายค้านด้วยก็คงจะใช้ในการอภิปราย ด้วยหรือไม่เดี๋ยวต้องติดตามดู
ก็ขนาดนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้ก็ยังไม่จบเละตุ้มเป๊ะขนาดนี้คนที่ดูแลยังทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
คนที่ดูแลเมื่อวานควงคุณชัชชาติไปแฟลตดินแดงค่ะไปตรวจแฟลตดินแดงไปกับผู้ว่า
เลี่ยงไปเรื่องอื่น
<laughs> ใช่ๆๆไปกับผู้ว่ากทมไปตรวจแฟลตดินแดงอะไรอย่างเงี้ย
ไปดูคนยากคนจนแทน
ใช่ค่ะไปดูความเดือดร้อนไปดูว่า ปัญหาสภาพแวดล้อมเป็นยังไงผู้ป่วยติดเตียงเป็นมีปัญหาอะไรไหมการสาธารณสุขการกำจัดขยะเพราะว่าเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า พื้นที่มันคับแคบรถขยะก็เข้ามาไม่ถึงอะไรก็
แล้ว แล้วไม่ถามเหรอที่ดินแดงอะบ่อนก็มีตรงไหนบ้างแฟลตไหนบ้าง
ควงผู้ว่าไป เขาว่าไม่มี ไม่มี
เหรอ
ไม่มีใช่ๆไม่มีปัญหาเรื่องนี้ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะเมื่อวานมีทั้งคุณชัชชาติไปมีรัฐมนตรีท็อปในฐานะของรัฐมนตรีพัฒนา
เหรอ โอ้
อะไรนะพัฒนาสังคมอะไรอย่างเงี้ยก็ไปด้วย นี่
แต่มันถึงเวลาแล้วนะ
ที่นั่นมีบ่อนวิ่งครับมันมีบ่อนวิ่งไงเขาไม่มีบ่อนถาวรไม่เหมือนที่เมืองนนท์ไม่เหมือนบางใหญ่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่ได้แบบว่าโอ้
ที่เขามีบ่อนวิ่ง บ่อนเสือไงเฮ้ยมาแล้วรวบเสือรวบเสือเก็บเสือเก็บเสือเก็บเสือไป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 แยกย้ายกันไปเนี่ย
ค่ะ
นะ
ค่ะค่ะ
ไอ้ที่ห้วยขวางดินแดงเนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็รู้ทั้งนั้นแหละตรงไหนบ้าง
เอาไพ่ใส่ครับ
เออๆ
คนในนั้นเขาก็ เล่นกันเป็นงานอดิเรก
เขาเรียก ก็เขาเรียกบ่อนวิ่งวิ่งหนีตำรวจไง
<laughs>
ค่ะ <chuckles> วิ่งบ่อนวิ่งคือวิ่งหนีตำรวจเออค่ะค่ะ
ฮะ ใช่
อะ
ใช่
ส่วนเรื่องของรองโจ๊กเนี่ยค่ะบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ไม่ค่อยเห็นนักกับการที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยเหมือนแบบเดินหนีนักข่าวเลยอะค่ะ
ส่วนใหญ่
อืม
เดินหนีแล้วก็
ทุกทีจะตอบ
ทุกทีเนี่ยโอ้โฮนักข่าวอยากรู้อะไรโจ๊กหวานเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ย
จะ ทุกคำถาม พี่พี่
ไม่ใช่
พี่พี่น้องน้องตอบหมด
ไม่ใช่ เขากลัวว่าตำรวจที่ถือหมายเรียกเนี่ยปลอมมาเป็นนักข่าวแทรกเข้ามาข้างในนั้นเนี่ย
อืม
ขืนหยุดปุ๊บก็ดันพรวดเลยอันนี้คือพี่หมายเรียกอ่ะ
ส่งเลย อ่า
เสร็จเลยคันนี้จบเลย
เออ จบเลย
ฉะนั้น ไว้ใจไม่ได้ต้องดูว่าเขาไปดูให้ผู้สื่อข่าวเยอะแยะอย่างนี้มีแต่นายสิบเอกปลอมตัวมาก็ได้ใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะ
นี่เอาหมายเรียกถือมาเนี่ยใส่ม้วนมาปุ๊บใส่ซองปุ๊บอันนี้ครับพี่หมายเรียกใหญ่ไปเสือไม่รับแต่ผู้สื่อข่าวถ่ายภาพด้วยนะเห็นไหมนี่รับหมายเรียกไปแล้วนะ
อ่า อ่า
เนี่ย เสร็จเลย
แย่เลยเนาะเออถ้ามามุกนี้แย่เลยอะ
ใช่
ค่ะ
เขาต้องหนีเลย
เมื่อวานเลยรีบเดินจ้ำเลยหลังจากประชุมที่กพนะคะที่มารับฟังปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วก็นักข่าวก็ถามเนี่ยทั้งแบบหมายจับครั้งที่3ออกแล้วนะคะยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ตอบคือโยนไปที่ทนายให้ทนายว่าไปอะไรอย่างงั้นน่ะ
ใช่ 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 นี่แหละเขากลัว เขากลัวว่า ดูมีใครใส่หมวกแก๊ปเดินตามหลังผมมาหรือเปล่าใช่ไหมสวมเสื้อแจ็คเก็ตหมวกใส่หมวกแก๊ปตามหลังมามีไหมมีไหมมีไหมนั่นนะ
อืม นี่ๆๆๆๆนี่ๆๆมีภาพมาอย่างงี้เออๆเดินหนีเลยไม่ตอบเลยผิด
มีซองกระดาษสีน้ำตาลหรือเปล่า ไม่คือดูว่ามีใครผิดปกติก็เดินตามมาหรือเปล่าไงเขาเพ่งไว้ก่อนเขา
มีเขา
<chuckles>
ดูไม่ถนัด
มีการ์ดเขาอยู่แล้วการ์ดเขาดูอยู่แล้ว ใครจะยื่นซองอะไรเดี๋ยวเขาปัดก่อนละ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าการตอบโต้ของบิ๊กโจ๊กเนี่ยมาเป็นชุดนะคะเมื่อวานนี้เริ่มตั้งคือสน.เตาปูนหัวกระไดไม่แห้งเมื่อวานเริ่มตั้งแต่พันตำรวจโทคริสปริยเกตซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กเนี่ยค่ะเข้าไปแจ้งความเอาผิดพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีเว็บ BNK ฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่เพราะว่า ทางทิติพลตำรวจโททิติแสงสว่างเนี่ย ทำไมถึงเลือกปฏิบัติ คือไม่ยอมแจ้งข้อหากับตัวเองสักที คือมันมีความประหลาดอยู่อะตอนนี้ผู้ต้องหาเรียกร้องอยากจะให้แจ้งข้อหาเราเพิ่ม
อืม
เออคือ
น้อยไป
ใช่คืออยาก
ทำไมเรียกข้อหาเดียวมันไม่ได้นะ
ไม่ได้เราต้องผิดเราผิด 157
มันต้อง 157 ด้วย
ทำไมไม่แจ้ง157กับเราแล้วก็
เพราะถ้า 157จะได้ไปอยู่นู่นปปช
ใช่แล้วก็มีอีกมาตราหนึ่งคือมาตรา149คือที่เขาบอกว่าโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตเลยนะแต่ก็เนี่ยตำรวจไม่แจ้งสน.เตาปูนไม่แจ้งพลตำรวจโทคริสเนี่ยแบบหยุดอยู่ไม่ได้เลยว่าฉันผิดต้องแจ้งฉันข้อหานี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยไปแจ้งความว่าผู้บัญชาการนครบาลเนี่ยเลือกปฏิบัติใช่ไหมคะแล้วก็อีกทีมหนึ่งทีมของทนายก็ไปสน.เตาปูน ไปขอความเป็นธรรมว่าคดีเว็บ BNK เนี่ยมันอยู่ในมือควรจะอยู่ในมือของปปช.แล้วก็ DSI ได้แล้วสน.เตาปูนเนี่ยเลิกออกหมายจับแล้วก็หมายเรียกบิ๊กโจ๊กได้แล้วนะคะแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือทนายความอีกชุดหนึ่งก็ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรักษาราชการแทนผบตร.ตอนนี้นะคะว่าให้ส่งสำนวนเนี่ยไปที่ปปช.ได้แล้วนะคะไม่ใช่ให้สน.เตาปูนทำแล้วก็อีกชุดหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกันแต่ก็น่าจะเกี่ยวกันก็คือทนายตั้มไปที่สน.เตาปูนไปแจ้งความดำเนินคดีกับบิ๊กต่อค่ะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลแล้วก็ภรรยาแล้วก็บัญชีม้าอีก2คนรวม4คนข้อหาฟอกเงินแล้วก็สมคบกันฟอกเงินทนายตั้มบอกว่าจะแจ้งแค่เรื่องฟอกเงินนะจะไม่แจ้งเรื่องผิด157ต่อบิ๊กต่อเพราะว่าเดี๋ยวคดีถูกโอนไปที่ปปช.จะแจ้งแค่เรื่องฟอกเงิน <laughs> นี่
แกแจ้งแค่นี้ฉันก็แจ้งแค่นั้นใช่ไหม
มาเป็นชุด ใช่มาเป็นชุดเลยคือเขาเรียกว่าอะไรนะ
แท็กทีม
ฆ่าไม่ยอมตายคนเดียว
ก็ เขาเรียกว่ายุทธการดาวกระจาย
<laughs>
ใช่
โอ้ดาวกระจาย
ยุทธการดาวกระจาย แย่งชิงพื้นที่ข่าวแย่งชิงพื้นที่ข่าว
ค่ะ
นะ
ค่ะ นี่ยังไม่
แล้วทำให้ตัวเองดูดีทำให้ตัวเองดูดี
ค่ะค่ะแล้วสรุปคือเมื่อวาน
ทีเอง
อย่าลืมว่า
เนี่ย
กูไม่ว่าทีข้าเองอย่าหือ
ทนาย อย่
เออ
แล้วก็เมื่อ
าลืมว่าทนายความเนี่ย
ค่ะค่ะ
เป็นอาชีพเดียวในโลกที่สามารถช่วยอัยกรให้พ้นจากโทษได้โดยไม่ผิดกฎหมาย
อื
นะรู้ทั้งรู้ว่าไอ้นี่มันเลวมันสารภาพกับผมเองว่าแม่งเหี้ยแม่งมาฆ่าคนด้วยตัวเองแต่ว่าเราใช้เป็นหลักฐานในศาลไม่ได้ใช่ว่าเป็นสิ่งที่รู้กันโดยเฉพาะเอกสิทธิ์ของทนายความและก็ผู้ต้องหาไง
ม
ลูกความ
ฉะนั้นทนายความเนี่ยมีสิทธิ์ ช่วยเหลือผู้ร้ายให้พ้นจากการกระทำความผิดได้โดยที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
ถ้าอัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยอัยการถ้ามีหลักฐานปุ๊บอัยการโดนเล่นนะตำรวจสั่งไม่ฟ้องนี่ถ้ามีหลักฐานว่าตรงข้ามนี่
ค่ะ
ไอ้ตำรวจโดนเล่นนะแต่ว่าทนายความเนี่ยสามารถไปช่วยลูกความได้ในศาลได้เลยให้ศาลสั่งได้เลยว่า <laughs> ไอ้โจรคนนี้เป็นผู้บริสุทธิ์ไอ้ฆาตกรคนนี้เป็นผู้บริสุทธิ์ไอ้ฆาตกรโคปกไอ้อาชญากรโคปกขาวคนนี้เป็นผู้บริสุทธิ์
เออ
ศาลพิพากษาเสร็จแล้วไอ้ทนายก็สบายสบายได้รับค่าส่วนแบ่งไปใช่ไหม
ค่ะ
เงินงาม
ค่ะ
แล้วก็เล่
อาชญากรก็จ่ายเงินไปเพราะลดคดีไป
นงานผู้บริสุทธิ์ติดคุกเขาก็ทำมาแล้วพวกอย่างนี้เขาเรียก
ใช่
อืม
ว่าม้าสองปากอะนะ อีกปากหันไปทางนี้อีกปากก็หันไปทางนี้มันกินได้ทั้งสองปากเลย
ใช่ ถ้า มันถึงบอกเลยมีทนายโจรก็มีไงโจรที่เป็นทนายก็มี
<chuckles>
ทนายที่เป็นโจรก็มี
เออ ค่ะ
ใช่ไหม
ทนายดีๆเขาก็เยอะ
ปักปั๊มว่าเอาคนดีเข้าคุกก็มีนะเอาคนดีเข้าคุกนะใส่ร้ายป้ายสี
ใช่ใช่ใช่
สร้างหลักฐานเท็จเอาคนดีเข้าคุกนะ
หลักฐานเท็จ ทำมาแล้วพวกนี้
ก็ที่มันเคยมีทนายโดนยิงตายในศาลก็มีมาแล้วไงจำได้
ใช่
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
ไหมเพราะความแบบ
ใช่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 
พอความแค้นนี่แหละ
อย่างเงี้ยความคั่งแค้นอะไรอย่างเงี้ยเออๆ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะค่ะต้องติดตามแล้วจะมีการออกหมายจับหรือยังเพราะนี่หมายเรียกบิ๊กโจ๊กเนี่ย3ครั้งแล้วนะคะถ้าตามกฎหมายเนี่ยเขาก็ต้องมีการออกหมายจับต่อไปเดี๋ยวต้องดูว่าจะมีการออกหมายจับแล้วทางทนายบิ๊กโจ๊กจะ เขาเรียกว่าจะตอบโต้ยังไงจะไปร้องคัดค้านอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องของเทคนิควิธีทางกฎหมายที่เขางัดมาสู้กันเต็มที่เลยค่ะตอนนี้
แล้วจะจบกันวันไหนอาทิตย์ไหนเดือนไหนปีไหนนะไอ้เรื่องนี้
อืมอืมอืม
ไม่เห็นมีใครออกมาทำอะไรได้เลย
อืม
ฮะ
อืม
กระทรวงยุติธรรมก็หายไปแล้วประเทศนี้
ไม่มีไง <laughs> พี่โสบอกไม่มี <laughs> ค่ะค่ะค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลา
ไม่มี มีแต่ชื่อมีแต่ชื่อ
มีแต่ชื่อเฉยๆค่ะวันนี้หมด
ว่ากันตามสบายนะ
อืม
เวลาของชวนคิดชวนคุยแล้วค่ะกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่
อ่า
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ